เจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องพี่ชาย Pai91.5 นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปต่อจากเมื่อวานนี้นะครับ เมื่อวานนี้ทำแกงพะแนงเอาไว้นะครับแล้วก็ ทำต้มเปื่อยเอาไว้นะครับ แล้วก็มาแปลงเป็น วันนี้อีกเมนูหนึ่งนะครับ แล้วก็มีการจัดโต๊ะด้วยนะครับ เดี๋ยวทำอะไรต่อเดี๋ยวเข้าไปดูในครัวดีกว่านะครับ เนื้อที่เหลือก็จะมาทำต้มแซ่บนะครับ ต้มแซ่บก็มี หอมใหญ่นะครับ มะเขือเทศครับนี่ผักชีลาวนะครับผักชีใบเลื่อย อันนี้เป็นต้นหอมใบขึ้นช่ายนะครับ อันนี้เป็นมะนาว อันนี้กระเทียมกับพริกนะครับอันนี้เป็นน้ำปลาน้ำตาลแล้วก็หอมเจียวนะครับอ้าวทีนี้ก็มาดูว่าอ้าวมันเดือดอยู่นะครับ มันเดือดอยู่นะครับ เมนูนี้เดือดอยู่ เดี๋ยวพี่ชายก็ จะมาชั่งอีกนะครับชั่ง3 ขีดนะครับ3 ขีด 3 ขีดอ่ะเดี๋ยวเบาไฟไปนิดนึง อ้าวตักมาชั่ง3 ขีดนะครับ น่าอร่อย นี่ เนื้อเอ็นนะครับเอ็น นี่เอ็นนี่ เอ็น แสดงว่าเราซื้อเนื้อมาโลหนึ่งเราทำได้3เมนูนะครับ ทำได้3เมนู เดี๋ยวชั่งดูนะครับว่าได้ 7.2 ไหมนะครับ เดี๋ยวดูกัน เท่าไหร่ 7.2 พอดีนะครับได้3 ขีดพอดีนะครับได้3 ขีดพอดี เดี๋ยวพี่ชายมาหั่นนะครับ พี่ชายจะหั่น นะครับ เดี๋ยวพี่ชายหั่นนะครับ หั่นเป็นชิ้นเป็นลูกเต๋านะครับ นี่โอ้โหน่ากินมาก ลูกเต๋าอะไรเป็นลูกเนี่ยลูกปลีเงี้ย เต็มปากเต็มคำดี ครับ โอ้ เนี่ยสุดยอดของเนื้อนะครับ นี่ใครไม่กินก็ไม่รู้นะครับว่า มันหนึบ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 ขนาดไหนนะครับ ตรงนี้ก็เรียกว่าเนื้อ3 ชั้นนะครับ เดี๋ยว มันไม่ค่อยถนัด งี้ดีกว่านะครับเขียง มันไม่ใช่เขียงไม้นะครับ จะสับก็เดี๋ยวมันดัง เอาอย่างเงี้ย ลงไปเดี๋ยวลุกลงไป เอาชิ้นใหม่มา โอ้เยอะมาก โอ้เบ้งๆเลยนะมา เอานะครับเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาปรุงกันนะครับ ถึงขั้นตอนการปรุงนะครับพี่ชายก็จะตักน้ำซุปมันนะครับน้ำซุปมา เอาตักน้ำซุปมาใส่นะครับใส่น้ำซุป มันมีทั้งเครื่องยาจีนมีอะไรพร้อมนะครับนี่ สอง สาม สี่กระบวยนะครับสี่กระบวยนะครับเปิดแก๊สนะครับ ทีนี้พี่ชายขออนุญาตชิมก่อนนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าน้ำซึ่งมันตุ๋น จน เกือบแห้งเนี่ยมันรสชาติเป็นไง มันออกรสเค็มนิดๆนะครับเค็มนิดๆก็โอเคนะครับโอเคนะครับทีนี้ใส่ ผักลงไปเลยนะครับใส่ผักลงไปเลย ใส่พริกนี่ไปเลยนะครับ เอาละตั้งให้เดือดอีกทีหนึ่ง นะครับ เอานะครับเสร็จแล้วก็ใส่เนื้อกลับลงไปนะครับนี่เนื้อกลับลงไปอ้าวโอ้โห <laughs> น่าอร่อยมาก นี่ ทีนี้นะครับ รอให้เดือดแป๊บหนึ่งนะครับเดือดแป๊บหนึ่ง ทีนี้ใส่น้ำตาลนะครับ ใส่น้ำตาลนิดเดียวนะครับน้ำตาลไม่ต้องมากนะครับเค็มก็สักนิดเดียวนะครับเค็มก็สัก1ช้อนชาพอครับเพราะว่ามันเค็มอยู่แล้วนะครับทีนี้ใส่มะนาวนี่พี่ชายใส่3ช้อนโต๊ะเลย ใส่มะนาวเอานะครับแล้วก็ใส่ นี่ก็ขออนุญาตชิมอีกทีนะครับเพราะว่า เอาปิดแล้วครับ อร่อยมาก ทีนี้มา ตักใส่ถ้วยกันนะครับ ตักใส่ถ้วยกัน เปิดเลิศเปิดเลิศ เลิศนี่ นี่ นี่ อลังการงานสร้างมาก เอาละนะครับ ทีนี้ก็โรยด้วยผักชี ผักชี ผักชี หอม จัดได้สวยงามนะครับ ดูให้มันมีสีมีสันนะครับแล้วก็ นี่ก็ ต้นหอม ขึ้นช่ายนะครับ เยอะไปมันก็ไม่เห็น เนื้ออีกนะครับ ลำบากเอาตักเนื้อขึ้นมาไว้บนบ้างอ่ะ ผักลงมาอยู่ข้างล่างบ้างอ่ะ เสร็จแล้วก็โรยด้วยหอมเจียวนะครับ หอมเจียว เอาละเดี๋ยวไปเจอกันที่โต๊ะดีกว่านะครับ อ้าวเสร็จแล้วนะครับนี่เนื้อตุ๋นนะครับ1 กิโล ทำได้3เมนูนะครับแต่ว่าวันนี้มาอีก1เมนูนะครับ เมื่อวานนี้เป็นแกงพะแนงนะครับ ส่วนวันนี้เป็นต้มแซ่บนะครับนี่ต้มแซ่บต้มแซ่บเนื้อนะครับ ต้มแซ่บเนื้อ อันนี้เป็นน้ำมะละกอปั่นนะครับ น้ำมะละกอปั่นอันนี้เป็นข้าวอันนี้เป็นถ้วยแบ่งนะครับ อันนี้เป็นมะละกอสุกนะครับสำหรับ ทานเป็น ผลไม้นะครับ เอาละเดี๋ยวพี่ชายทานแล้วนะครับหิวแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ <laughs> ทานด้วยกันเลยนะครับเดี๋ยวพี่ชายชิม แกงพะแนงก่อนนะครับแกงพะแนงโอ้โห นี่เนื้อเบ้งๆเลยนะครับแกงพะแนงนี่เนื้อเป็นชิ้น นะ เดี๋ยว แกงพะแนง แกงพะแนงก่อน อร่อยมาก ไม่สะใจ <laughs> นี่แกงพะแนงครับเข้มข้นนะครับ นี่ต้องเบ้งๆอย่างนี้ เนื้อมันนุ่มมาก อ๋อชิมนี่ดิ มา ต้องรักษามารยาทหน่อยจริงๆแล้วอยู่คนเดียวนี่ทำไงก็ได้ฮะ แต่ว่า มีจานบ้าง มันเป็นเอ็นนิดๆนะฮะเคี้ยวกรุบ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 อร่อย เอาละ ไม่เกรงใจแล้ว หิวมาก อร่อยด้วย ต้มแซ่บ เนื้อมันชิ้นๆเบ้งๆนะฮะ โอ้โห สุดยอด เนื้อชิ้นใหญ่แต่ปากมันเล็ก
น้ำลายไหล
<laughs> เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวขอนิดนึงนี่เตรียมมาแล้ว แต่ว่าลืมด้วยความอร่อยอร่อย เดี๋ยวขอนิดนึง ซดน้ำนึง เนี่ยลองไปทำกันดูครับไม่ยากเลย ชื่นใจ โอเคนะครับพี่ชาย จะกินต่อนะครับแต่ว่าต้องขออนุญาตลาน้องๆเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ ถ้าหากว่าชอบสไตล์แบบนี้นะครับกดไลค์นะครับถ้าใช่กดแชร์นะครับถ้าแชร์นี่กดติดตามพี่ชายด้วยนะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพราะว่าพี่ชายลงปั๊บเตือนปั๊บเปิดดูปุ๊บ นะครับโอเคครับสวัสดีครับขอให้ทุกคนมีความสุขครับ